ต่อมาในช่วงที่ 3 นะครับผมคือช่วง socialization period คือช่วงที่น้องๆเขาเนี่ยอยู่ในช่วงอายุ 16 ปีขึ้นไปแล้วจนถึง 20 กว่า 21 22 อะไรแบบนี้ครับผม ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายถูกไหมครับผมคือเขาจะผ่านช่วง imprinting มาแล้ว แล้วก็ผ่านช่วง modeling มาแล้วในการลอกเลียนแบบ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน sum หรือว่าเป็นผลรวม ของการเจริญเติบโต การเลี้ยงดูหรือว่าการดูแลของเราเนี่ย มารวบรวมกลายเป็นช่วง socialization นี้ ช่วงนี้เนี่ยคือเขาผ่านช่วง modeling มา มันเป็นช่วงที่เขากำลังเอาทุกอย่างที่เขามีครับผมตัวตนที่เขาเป็นเนี่ย เอาออกมาใช้ ที่เขาเติมมาที่เขาสร้างมาด้วยสติของเขาในการลอกเลียนแบบ คนต้นแบบของเขา ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแสดงตัวของเขาเนี่ยที่เขามีอยู่ข้างในเนี่ยออกมา แล้วมาประเมินจากสังคมที่เขาได้อยู่ได้แบบเหมือนรายล้อมด้วยผู้คนเหล่านั้น ในช่วงนี้เนี่ย คนที่เป็น peer เดียวกับเขาเนี่ยจะมีส่วนสำคัญกับเขามากๆครับผม เหมือนเพื่อนๆเนี่ยเหมือนจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลย คือมันเหมือนแบบเหมือนมาก่อน คนที่รักเขามากที่สุดไม่ใช่พ่อแม่แต่เป็นเพื่อนของเขา คนที่เข้าใจเขามากที่สุดคือเพื่อนของเขาไม่ใช่พ่อแม่ของเขา อันนี้คือ สิ่งที่น้องๆเขาพูดนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่เขากำลัง ก้าวเข้าสู่โลกที่ เขาเรียกว่าเป็นสังคมที่เขากำลังจะได้ excel ตัวเองหรือว่า actualize ตัวเองออกมา ช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่จิตรู้สำนึกของเขาหรือสติของเขาเนี่ยเติบโตเต็มที่แล้ว คือเขาสามารถตัดสินใจแล้วก็คิดแล้วก็สามารถที่จะวางแผนไตร่ตรอง สิ่งต่างๆได้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมไม่อยากจะบอกว่าการเติบโตทางด้านความคิดการคิดไตร่ตรองเนี่ยมันหยุดแค่ช่วงวัยนี้หรือว่าก่อนหน้านี้หรือว่าตั้งแต่ช่วงแรกครับผม คือมันยังสามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆครับผมจากการเลี้ยงดูของเราด้วยวิธีง่ายๆคือการตั้งคำถาม คุณพ่อคุณแม่เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าเราจะดูเด็กฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ยเราดูที่ตรงไหน เราดูที่คำถามครับผม เราดูที่คำถามของเด็กเราจะพอสังเกตได้ว่าเด็กคนนี้ฉลาดหรือไม่ฉลาด คำถามเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมในการเลี้ยงดูแล้วก็การใช้ชีวิตด้วย ในการใช้ชีวิตทำไมมันถึงสำคัญนะผม ชีวิตของเราเองที่ผ่านมาครับผมถ้าเกิดว่าเราเคยมีปัญหาหรือเราเคยยากลำบากมาก่อน แล้ววันหนึ่งเราประสบความสำเร็จผมมั่นใจว่าพวกคุณเนี่ยจะต้องมีคำถามหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ว่าทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ ทำไมเราถึง ทำได้แค่นี้ทำไมเราถึงไม่เก่งทำไมเราถึง อะไรแบบนี้ครับผมคำถามเหล่านี้ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราหรือว่าความคิดของเราเนี่ยไปค้นหาคำตอบ ไปต่อสู้ไปเดินไปข้างหน้าเพื่อไปหาคำตอบเหล่านั้น แล้วก็แน่นอนจะมีคนที่ยอมแพ้ครับผมพูดจริงๆอ่ะมันจะมีคนที่ยอมแพ้แล้วก็จะมีคนที่ทำได้ แต่การที่จะทำให้ชีวิตมันเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันต้องมีคำถามที่มันมาจากความสงสัยก่อน มันไม่ใช่แค่ชีวิตนะครับผมการเรียนรู้ก็เหมือนกันนะผมการเข้าใจตัวเองก็เหมือนกัน เพราะตอนนี้เนี่ยในช่วง socialization period เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นการรวบรวมของสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราได้สอนเขาและสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จักตัวเองมาเรื่อยๆเรียนรู้จักตัวเองจากการลอกเลียนแบบคนอื่นนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาออกไปใช้ชีวิตถูกไหมครับผมกับ peer เดียวเขากับในสังคมกับเขาแน่นอนมันจะเจอปัญหาพอมันเจอปัญหาเนี่ย มันจะมีคำถาม ซึ่งคำถามเนี่ยมันจะเฉียบคมมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องใช้จากสิ่งที่เขามีหรือว่าใช้สิ่งที่มันอยู่ในระบบของเขา อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราไม่ได้เลี้ยงดูมาด้วยความเข้าใจเขาแบบนี้ใช้กำลังใช้ความรุนแรงแบบไม่ให้เวลาเลี้ยงแบบทอดทิ้งไม่ได้ใส่ใจเนี่ย ในช่วงวัยนี้เขามีโอกาสที่เขาจะไม่มีความสามารถในการที่จะคิดไตร่ตรองที่ดีในการที่จะวางแผนในการที่จะยอมรับในการที่จะให้อภัย ตรงนี้เขามันอาจจะไม่ดีแต่ผมอยากจะบอกว่ามันยังพอที่จะช่วยได้จากการเลี้ยงดูของเราอยู่ดีนะครับผมจากการที่เราตั้งคำถาม การสอนโดยการตั้งคำถามที่ดีที่สร้างสรรค์เนี่ย คำถามที่เราใช้กับเขาเนี่ยมันจะค่อยๆทำให้เขาเนี่ยได้คิดครับผม แล้วให้เขาได้หาคำตอบตัวของเขาเอง พอให้เขาได้คิดพอเขาโดนคำถามแบบนี้พอเขาได้ยินคำถามแบบนี้เป็นประจำนะครับผมย้ำนะว่าต้องสร้างสรรค์นะครับผม พอเขาถูกถามแบบนี้มาเรื่อยๆเนี่ยคำถามเหล่านี้เนี่ยมันจะอยู่ในระบบของเขา ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ฟังผมคลิป2คลิปก่อนหน้าหรือว่าคลิปของ imprinting period เนี่ยผมจะบอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าการเรียนรู้ที่เหมือนฟองน้ำที่มันดูดซับเข้ามาเนี่ยมันไม่เคยปิดมันเปิดอยู่ตลอดเวลาลูกเข้าช่วงวัยนี้เนี่ยการเรียนรู้แบบนั้นก็ยังเปิดอยู่การเรียนรู้แบบที่ไม่รู้ตัวครับผม มันคือการเรียนรู้ในระดับจิตใต้สำนึก พอเราถามแบบนี้บ่อยๆไอ้คำถามแบบนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในตัวของเขาแล้วทำให้คำถามเหล่านั้นเนี่ยมันออกมาจากตัวของเขาเอง สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนหรือว่าโน้มน้าวคุณพ่อคุณแม่ให้เชื่อสิ่งนี้มันก็คือว่า คือบนโลกเรามันมีหลายคนนะครับผมที่ถูกเลี้ยงมาไม่ดี เหมือนอาจจะแบบเรียกว่าด้อยโอกาสครับผมทางการเลี้ยงดูด้วยทางการศึกษา ทางด้านการเงิน แต่ชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็ยังสามารถประสบความสำเร็จได้ ซึ่งแน่นอนเนี่ยวันนั้นเนี่ยที่เขาเริ่มตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันก็มาจากคำถามเหมือนกัน คำถามมันอาจจะไม่ได้มาจากการเลี้ยงดูเพียงอย่างเดียวด้วยแต่มันมาจากการที่เขาได้ออกไปใช้ชีวิตเขาอาจจะเจอคนที่แย่มากๆคนที่ทำร้ายเขามาหรือคนที่ช่วยเขาแบบที่ไม่เคยมีใครช่วยเขามาก่อน สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเป็นเหมือนตัวที่มันสร้างคำถามในความคิดของเขาได้เหมือนกันพอเห็นภาพหรือพอเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายไหมครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนคำถามได้อาจจะไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูแต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ยังเลี้ยงดูเขาอยู่แล้วเลี้ยงดูเขายังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยอายุแบบ16ถึง21 22เนี่ยคุณยังมีโอกาส turn around เขาอยู่ดีครับผมจากการตั้งคำถามเชิงสร้างสรรค์ แล้วเขาก็จะ สามารถที่จะ มีคำถามเหล่านั้นของตัวเองได้อย่าไปคาดหวังว่าฉันถามมา 10-20 ครั้งแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะมันอาจจะต้องใช้ครั้ง21 22เพราะว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่บอกผมว่า ถามมาเป็น100ครั้งแล้วอะถ้าเกิดผมบอกว่ามันจะสำเร็จครั้งที่101คุณพ่อคุณแม่จะหยุดไหมครับผม ถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยคอยเตือนตัวเองแบบนี้ครับผมครั้งต่อไปมันน่าจะ work ในครั้งต่อไปมันน่าจะ work ในครั้งต่อไปเพื่อให้เราไม่มีแรงขับเคลื่อนครับผมที่เรายังทำแบบนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอเพราะว่าถ้าน้องเขามีปัญหานะครับผม สำหรับผมเองเนี่ยผม ในความหมายของผมเนี่ยถ้าน้องเขายังมีปัญหามันเหมือนกับว่าน้องเขาได้ยอมแพ้ในชีวิตของตัวเองไปแล้ว ถ้าเกิดน้องเขายอมแพ้ชีวิตของตัวเองไปแล้วแล้วเรายังมายอมแพ้ในตัวของเขาเนี่ย ชีวิตของเขาจะไม่เหลือใครเลยนะครับผม ดังนั้นก็อยากจะเอาใจช่วยแล้วก็สนับสนุน คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่ยังจะสู้ต่อแล้วก็ยังจะแบบเหมือนจะพยายามต่อจนกระทั่งวันที่เราทำมันไม่ได้นะครับผม สุดท้ายนะครับผมมีอันนึงที่เป็น ความคิดเล่นๆนะครับผม เหมือนกับ สิ่งที่เคยได้ยินมาที่ว่า ถ้าเกิด เราเนี่ย ไม่รู้จักวิธีการเลี้ยงลูกแล้วเราไม่ได้เข้าใจครับผมอย่าเรียกว่าไม่รู้จักเราไม่เข้าใจเราใช้ความรุนแรงมาก่อนหรือว่าแม้กระทั่งลูกร้องเนี่ยตอนเด็กๆนะครับผมไม่ว่าจะแบบ 2-3 ขวบหรือว่าแบบ ในช่วงแรกๆเนี่ย พอเขาร้องเราอุ้มแต่คุณหมอเขาบอกหรือว่ามีใครๆบอกมาว่าร้องแล้วอย่าอุ้มนะร้องแล้ว ถ้าเกิดอุ้มเนี่ยเขาจะรู้จักแล้วเขาจะเข้าใจแล้วมันจะติดเป็นนิสัยโตขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อะไรเขาจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้คือมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็จริงแต่มันอยู่ในระบบประสาทของเขาไปแล้วเขาเข้าใจมันแบบนั้นเขาเลยแสดงออกมาแบบนั้นแต่คุณพ่อคุณแม่เลยช่วงอายุนั้นมาแล้วแบบลูกๆของคุณพ่อคุณแม่เลยช่วงอายุนั้นมาแล้วครับ ผมมีไอเดียบางอย่างเป็นแบบเหมือนชวนคิดนะครับผมให้คุณพ่อคุณแม่คิด มันเหมือนกับว่าถ้าลูกของเราครับ เราเลี้ยงแบบที่เราไม่เข้าใจแล้วเขาก็เป็นแบบนั้นครับผม แต่พอวันนี้เราเข้าใจแล้วมันพอจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่วันหนึ่งเราอยู่กับลูกของเราครับผมตอนนี้เขาโตแล้วเขาอาจจะอายุ10ขวบ11ขวบอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะโตกว่านั้นนิดหน่อยครับผม วันที่เราไปกินไอติมกับเขาหรือว่าวันที่เราพาเขาไปสวนสนุกไปเล่นไปสวนสัตว์อะไรแบบเนี้ย วันที่แบบเราช่วงเวลาที่มันสบายๆที่เรามีโอกาสอยู่กับเขาครับผมนั่งรถแทรม แล้วเราก็ถามเขา บอกกับเขาครับว่า ลูกลูกรู้ไหม จริงๆแล้วเนี่ย ทุกครั้งเลยที่ลูกอยากจะได้อะไรเนี่ย แล้วลูกใช้วิธีการร้องไห้ใช้วิธีการลงไปดิ้นกับพื้นเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยพ่อก็ให้สิ่งนั้นกับลูก ลูกรู้ไหมว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่พ่อให้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าพ่อกลัวนะหรือว่าพ่อไม่ได้อยากจะให้ลูก แต่คือพ่อรู้ว่าลูกอยากจะได้มันมากๆแล้วลูก ใช้วิธีแบบนั้นเนี่ยที่ร้องไห้ ใช้วิธีการตะโกนใช้วิธีการร้องไห้เนี่ย พ่อคิดว่าลูกก็รู้ว่ามันเป็นวิธีที่มันไม่เหมาะสม แต่สุดท้ายลูกก็ได้มันมันเลยอาจจะทำให้ลูกเข้าใจว่าลูกทำแบบนี้ลูกจะได้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ พ่ออยากจะบอกว่าทุกครั้งที่พ่อให้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าลูกร้องแล้วพ่อกลัวพ่อเลยให้แต่ทุกครั้งที่พ่อให้พ่อรู้เพราะว่าพ่อรัก พ่อรักลูกพ่อเลยให้พ่อไม่ได้ให้พอลูกใช้วิธีนั้นกับพ่อ พ่อคุณอธิบายแบบนี้กับเขานะครับผม น้องที่อายุแบบ12 13หรือว่าอาจจะโตกว่านั้นแล้วเนี่ยที่เหมือนเราเลยช่วงในการเลี้ยงดู ในช่วงแรกๆไปครับผม เราพลาดเราแบบอาจจะไม่รู้ในช่วงแรกๆไปเนี่ย คุณคิดว่าเด็กเขาจะคิดยังไงครับผม เด็กเขาจะรู้สึกยังไง คือแน่นอนนะครับผมการพูดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันจะทำให้ครั้งต่อไปเขาไม่ร้องในการเรียกร้องสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะได้ แต่คุณเชื่อไหมว่า ครั้งต่อไปที่เขาจะเรียกร้องอะไรบางอย่าง เขาจะใช้วิธีเดิมอยู่เพราะเขามีวิธีแค่นั้นในตัวของเขาเขาจะใช้วิธีเดิมอยู่ แต่ตอนที่เขาใช้ในครั้งต่อไปเนี่ย เขาจะนึกถึงสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้นี้ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะหายไปแต่เขาจะเริ่มมีสติ กับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ พอนึกภาพออกไหมครับผม อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ต่อให้เราเคย ไม่รู้หรือเราเคยพลาดมาก่อนครับผม ทุกอย่างเนี่ย มันเอากลับมาได้ แค่คุณต้องเข้าใจครับผม แล้วก็ใช้วิธี ที่สามารถเอาเขากลับมาได้ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก ขอบคุณครับ